พายุเข้าใกล้ไทยมาก อีก สี่ วันพายุก่อตัว ดึงร่องมรสุมเข้าแรง ฝนตกหนักหลายพื้นที่ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิริพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายนในช่วงเย็น ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุจากโมเดล จี เอฟ เอส เทียบกับโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ พื้นที่ฝนในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ เปอร์เซ็นต์ของฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง แนวโน้มฝนเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้ในหลายพื้นที่ยังคงบ่นว่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ปริมาณฝนที่ตกเพียงน้อยนิด ตกก็ตกจริง แต่ปริมาณฝนที่ตกไม่นานนะครับ ประมาณ หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาที หรือบางพื้นที่ ห้า นาที สิบ นาที สามสิบ นาทีจนถึง หนึ่ง ชั่วโมงเริ่มเข้ามาแล้ว แต่ในด้านของฝนที่ไม่ตกนาน หนึ่ง เดือน สอง เดือนหรือ สาม เดือน หรือในปีนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูฝน ตกแค่ครั้งสองครั้งเอง ในด้านของการไถหว่านก็ยังไม่ได้ไถนะครับ เพราะไถไม่เข้า ก็ยังรอน้ำ รอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรม ซึ่งนะครับ ในช่วงนี้แน่นอนว่าในด้านของฝนลดลง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เพราะร่องมรสุมได้เลื่อนขึ้นไปปกคลุมทางตอนบนของภาคเหนือและอีสาน อยู่บริเวณพื้นที่ลาวทางตอนบน เวียดนามทางตอนบน รวมถึงประเทศจีนทางตอนใต้ และร่องจะค่อยๆเลื่อนขยับลงมาในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน จะค่อยๆเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคอีสานทางตอนบน และโยงเข้าสู่ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่จะค่อยๆก่อตัวในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หลังจากหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัว จะดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเอง และดึงในด้านของร่องมรสุม ให้เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบน และในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้น พัดส่งกลุ่มฝนกลุ่มลมกลุ่มเมฆ ให้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ในด้านของแนวร่องมรสุม และมาเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำ ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันได้นะครับ จากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ซึ่งในด้านของหย่อม มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก เฉียงไปทางเหนือ มุ่งหน้าเคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง เข้าสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนบน เคลื่อนตัวเข้าสู่เกาะไหหลำ และอ่าวตังเกีย มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้า ระหว่างเวียดนามทางตอนบนและจีนทางตอนใต้ หลังจากนั้นก็จะสลายตัวบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบน และนะครับในด้านของพายุลูกนี้หรือหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ถึงแม้ว่าจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงในทุกภาคของประเทศไทยจะมีฝนตกหนัก และฝนตกหนักมากบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานโดยเฉพาะอีสานฝั่งตะวันออกภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมและภาคใต้ด้านรับลมมรสุมนะครับ ส่วนในด้านของโมเดล จี เอฟ เอส ในด้านของทิศทางของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับคือจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลางและเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนบนเกาะไหหลำอ่าวตังเกียและเวียดนามทางตอนบนจีนทางตอนใต้และคาดว่าจะสลายบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบน ส่วน จี เอฟ เอส นี้นะครับจะแตกต่างกันในด้านของความรุนแรงของพายุจากที่ในด้านของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ให้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำมากสุดอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชัน ส่วนในด้านของโมเดล จี เอฟ เอส จะให้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและอาจจะแรงมากจนถึงพายุโซนร้อนได้นะครับขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตโมเดลกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งแนวโน้มทิศทางไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะครับ แต่ในด้านของความแรงของพายุต้องติดตามกันต่อนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามพายุไม่ได้เข้าไทยแต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นพัดส่งฝนเข้าสู่ประเทศไทยพัดดึงร่องมรสุมให้เคลื่อนลงมาพัดผ่านประเทศไทยทางตอนบนดังนั้นในทุกภาคจะมีฝนตกหนักเข้ามานะครับและจะมีฝนตกหนักมากตามแนวที่แอดมินได้ไล่เลียงไปนะครับส่วนในวันนี้เฝ้าระวังฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีตราดระนองพังงาและภูเก็ต ส่วนในช่วงนี้ฝนจะไม่มากเท่าที่ควรนะครับ จะลดลงในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจะนำกลุ่มฝนเข้าไปเลี้ยงในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำก่อนที่จะก่อตัวและพัฒนาตัวขึ้นนะครับหลังจากนั้น ยี่สิบสอง มิถุนายน จนถึง ยี่สิบหก มิถุนายนฝนจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคส่วน ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายนฝนก็จะค่อยๆลดลงนะครับต่อไปนี่จะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ เนื่องจากในวันนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยและมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมชายฝั่งเวียดนามทางตอนบนรวมถึงอ่าวตังเกียจึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ฝนตกหนักตามแนวมรสุมที่พัดเข้ามาบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนทะเลอันดามันทางตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ระวังในการเดินเรือ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ส่วนมากจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่ จังหวัดระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนร้อยละ สี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงาและภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ